คุณรู้ไหมครับ การเลี้ยงตะพาบน้ำไต้หวันอาจทำเงินให้คุณได้มากกว่าที่คิด แต่ถ้าเริ่มต้นผิดพลาด บางคนถึงขั้นตายยกบ่อ ขาดทุนเป็นแสน ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย ดูคลิปนี้จบปัญหานี้จะหมดไป ตะพาบน้ำไต้หวันเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่โตไวมาก เพียง แปดถึงสิบสอง เดือนก็จับขายได้ และเป็นที่ต้องการอย่างมากทั้งตลาดในประเทศและตลาดส่งออก ใครที่ไม่รู้ สาม เรื่องนี้ โอกาสเลี้ยงไม่รอดสูงมาก หนึ่ง ลูกตะพาบต้องแข็งแรงตั้งแต่แรก สายพันธุ์แท้ สอง ต้องมีการดูแลน้ำและอาหารอย่างเหมาะสม สาม ต้องเข้าใจวิธีเลี้ยงที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ซื้อลูกไปแล้วโยนลงบ่อ แต่หลายคนรีบซื้อของถูกฟาร์มไม่ได้มาตรฐาน สุดท้ายลูกตะพาบอ่อนแอ ป่วยง่าย เลี้ยงตายก็ตายหมดบ่อ ขาดทุนจนไม่กล้ากลับมาเลี้ยงอีกเลย เจ็บทั้งเงิน เจ็บทั้งใจ แต่ที่ฟาร์มเราคัดเฉพาะลูกตะพาบแข็งแรงจากสายพันธุ์คุณภาพ และที่สำคัญเรามีทีมงานจากฟาร์มโดยตรง คอยแนะนำวิธีเลี้ยงอย่างละเอียดให้เหมาะกับสภาพบ่อของคุณจริง ๆ ไม่ใช่แค่ขายและหาย เพราะเราเข้าใจว่าระบบการเลี้ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เราจึงช่วยคุณปรับวิธีการให้เหมาะกับบ่อของคุณมากที่สุด
เพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสเลี้ยงสำเร็จ ถ้าคุณไม่อยากเจอความเสี่ยงแบบซื้อลูกตะพาบไม่ได้คุณภาพแล้วตายหมดบ่อ ทักมาปรึกษาเราได้เลยครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับตะพาบน้ำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ทางฟาร์มจะคัดสรรความรู้ดีๆเกี่ยวกับตะพาบน้ำมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน